ไปติดแบบนั้น แต่มันก็ไม่กล้าไปทำคนอื่นหรอก มันไม่กล้านะ มันก็ขู่เอาแต่ไทยนี่แหละ เพราะไทยเขาคิดว่า มันก็บอกว่าคนไทยเนี่ยอ่อนนะ หน่อมแน้มอ่อน เออ ใช่ไหม แต่ประเทศใหญ่ๆ มันไม่กล้าเลย พวกเนี้ย มันไปกล้าได้ไงนะ มันกู้เงินเข้ามาเท่าไหร่แล้ว เขาจะบีบก็ตาย จะคายก็รอดนะ <laughs> เออ นะ ไม่กล้าหือที่ไหนแล้ว เออ ถ้าไทยเนี่ยไม่ค่อยจริงจังเท่าไหร่ไง มันก็ถึงกล้าไง ถ้าเราแบบโหดนะ มันจบแล้ว เออ ถ้าโหดๆ กับมันเนี่ย มันก็ไม่กล้าหรอก ถ้าเราไม่ค่อยทำอะไรมันนะ มันก็เลยเหิมเกริม เห็นไหม มันก็จะบีบเอานู่นเอานี่ มันก็จะ คือเอาทุกอย่างอะ จะเอาเปรียบเรานู่นนี่นั่นอะ แต่พูดถึงว่าศักยภาพมันต่างกัน เราอะ มันสู้เราไม่ได้ทุกอย่างอะ ต่างกันเยอะ เออ แต่มันก็พยายามจะทำอะนะ เออ ดูสิ ไม่ว่าเป็นเศรษฐกิจ เป็นการท่องเที่ยว เป็นอะไรก็แล้วแต่นะ มันก็พยายามจะเคลมเอาหมดอะ เออ เห็นเราทำดีนะ มันก็ทำตาม เรามีงานลอยกระทง มันก็ลอยกระทงตาม เออ เห็นไหม มีอะไรนะ มีสงกรานต์ มันก็มีสงกรานต์ตาม <laughs> มีทุกอย่างมันก็เอาหมดอะ เออ บอกว่า มันก็บอกว่าวัฒนธรรมมันทั้งนั้น เอาเข้าไป เออ เห็นไหม ถ้าเราเข้มข้นนะ เราเข้มข้น เราเด็ดขาดเนี่ย เขาก็ไม่กล้า เออ มันจะกล้าเฉพาะคนที่ไม่ค่อยสนใจมัน หน่อมแน้มกับมันเนี่ยนะ อ่อนข้อกับมัน เป็นแบบ เราเป็นคนที่มีแต่สันติไง ใช่ไหมล่ะ เออ มันก็จะเข้าทางสิ เวลาเราพอทำร้ายมันหน่อย มันก็ฟ้อง ฟ้องชาวโลกบอกว่าเนี่ย รังแกผู้ใหญ่ รังแกเด็ก มันว่าอย่างนั้นน่ะ เออ มันไม่มีทางสู้ มันก็ไปฟ้องคนอื่น เพราะเรารังแกทีนึงอะ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปสนใจเลยคนอื่นน่ะ เออ ยึกยักแหยมเข้ามาก็คือจัดการหมดแบบขั้นเด็ดขาดเลย เรามีสิทธิ์อยู่แล้ว ถูกไหมล่ะ เออ มีสิทธิ์ที่จะปกป้อง มีสิทธิ์จะป้องกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องคุยนะครับ เรื่องพวกนี้ ต้องเหี้ยมพอสมควร ต้องโหด ว่ากันอย่างนั้น นี่แหละ FC นะครับ เออ อ่ะ ยังไงก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ FC เนาะ ดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ อ่ะ คุณอรุณนะครับ สวัสดีครับผมนะครับ ทักทายกันนะครับผม สมรนะครับ สวัสดีครับผม คุณนงเยาว์นะครับ สวัสดีคุณกรรณิกาด้วยนะครับผม ทักทายกันนะครับ วันนี้ คุณอรวรรณนะครับ สวัสดีครับผม ก็เย็นๆอยู่นะครับ แต่ก็ไม่เยอะไม่เหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนนี้เย็นๆขนาดนี้เรานั่งไม่ได้แล้วป่านนี้นะ มีอาการแล้ว มีอาการเข้าแล้ว ขอบคุณมากครับผม ดูโฆษณาให้แล้ว ขอบคุณมากครับผม ก็ว่ากันไปนะครับ FC สุดๆแล้วนะครับ วันนี้ นี่แหละ วันนี้เห็นป้านะครับ ไม่รู้เขาไปไหนกันนะครับ FC เห็นเขาเดินทางอยู่ ไม่รู้เขาไปไหนกัน เขาไลฟ์สดในรถนะครับ มืดๆ มองไม่ค่อยชัดนะครับ ไทยยอมมากไปใช่ไหม ใช่ครับผม ก็มันเป็นอย่างนั้นนะ ก็คือเป็นลักษณะงั้นนะ เอาง่ายๆ เขาจะมากลับลำเราอย่างเงี้ยนะ มันหลายครั้งแล้ว ทำเราบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นพม่า ไม่ว่าจะเป็นกัมพูชานะครับ เขาก็จะทำแบบเกินๆเข้ามา เราก็ไม่กล้าไปทำอะไรก็กลัวกระทบกระเทือนความสัมพันธ์ <laughs> กระทบกระเทือนไม่ได้ละกระทบกระเทือนมากความสัมพันธ์น่ะมีปัญหามาก ไม่ได้ จะทำอะไรมากไปกว่านี้ไม่ได้ เดี๋ยวก็กระทบกระเทือน ไม่รู้เป็นเพราะอะไร นะ แล้วงี้จะไปต่อรองใครได้ในชีวิตเนี้ยนะครับ ใช่ครับผมนะ มันทำทุกอย่างนะเพื่อให้เราเนี่ย คือไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ามันทำไปเรื่อยๆจนได้อะ ดูอย่างอะไรนะ ปราสาทวัดอะไรนะปราสาทหินปราสาทอะไรเนี่ยนะจริงๆอะมันก็เป็นของเรา เห็นไหม มันก็เลยยึดเอาไปจนได้ แต่ทางขึ้นเป็นของเรา แต่วัดเป็นของมันคิดดูสิมันก็ต้องไปโหนเหมือนทำบันไดลิงขึ้นมา เห็นไหมล่ะ ปราสาทอะไรนะปราสาทหินเหรอปราสาทวัด อะไรนี่แหละจำชื่อไม่ได้นะครับนะ ทางขึ้นเป็นฝั่งเรา แต่ว่าวัดเป็นของมัน <laughs> อ้าวแล้วจะขึ้นทางฝั่งเราได้ไหมมันก็ต้องขึ้นฝั่งเราไงถ้างั้นมันจะโหนสลิงขึ้นมาเหรอ มันจะขึ้นลำบาก มีประเด็นมีปัญหากันตลอดมันก็โกงเอาไปไง จริงๆอ่ะเราเข้าไปในประเทศมันต้องเยอะแยะจริงๆเราให้ สมัย นะครับ สมัยก่อน พระวิหารนั่นแหละเขาพระวิหารใช่ครับผมนั่นแหละ ทางขึ้นเป็นของเราแต่ตัววัดเป็นของมันแล้วเวลาขึ้นมันจะขึ้นจากไหนมันก็ต้องขึ้นจากเราใช่ไหมขึ้นทางเรานี่แหละมันถึงจะขึ้นได้ทางนั้นเป็นหน้าผาไง ทางประเทศมัน คิดดูแล้วกัน การแบ่งเขตที่ดินเนี่ยนะส่วนมากเขาจะใช้ภูเขาเนี่ยเป็นแนวหรือลำน้ำเป็นแนวมันก็จะมีสองอย่างนี่แหละ ใช้ทิวเขาเนี่ยเป็นแนวกั้นระหว่าง เป็นกึ่งกลางน่ะเทือกเขาเนี่ยนะก็เป็นแนวอาณาเขตแล้วก็ลำน้ำก็จะเป็นกึ่งกลางลำน้ำก็จะเป็นอาณาเขตเหมือนแม่น้ำโขงอะกั้นระหว่างลาวอะมันก็จะเป็นอย่างนั้น แต่คราวนี้คิดดูดิมันดึงมันเอาขึ้นมาข้างบนเลย จริงๆมันต้องไม่ใช่ใช่ไหม ก็ดูอะไรแล้วกัน FC มันพยายาม ไปล็อบบี้พยายามจะไปทำทุกอย่าง ใช่ไทยอ่อนเกินไปมันก็เป็นอย่างนั้นใช่ไหม หมามันเห่า FC แต่มันเห่าอยู่ที่ห้วยนะ มันเห่าอยู่ที่ห้วย ไม่รู้มันเห่าอะไรมัน ก็ตอนเย็นๆนี่มันจะ มีคนที่เขาเลี้ยงวัวอยู่นะเลี้ยงวัวอยู่ฝั่งโน้นนะครับ มันเคลมวัฒนธรรมไทยนะ ก็มันเคลมทุกอย่าง โอ๊ตมันเคลมทุกอย่างไม่ได้ว่าเคลมแต่ไอ้ที่นะมันก็พยายามเคลมวัฒนธรรมด้วยไง ประเพณีวัฒนธรรมต่างๆมันก็เคลม <laughs> มันจะบอกของมัน ต่อไปมันก็คงจะเข้ามานี่แหละก็คนที่มันมาทำงานอยู่ในไทยเยอะ เขมร พม่า เวียดนามลาวเนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้เลยมันจะมาทำงานที่ไทยนี่แหละ ก็ยอมไม่ได้ก็ทำไงได้ล่ะ นะ ก็ค่อยๆค่อยๆปรับค่อยๆแก้ไงจะทำอะไรมากมายไปก็ไม่ได้ก็คือเดี๋ยวจะกระทบกระเทือน นะ กระทบกระเทือนระหว่างประเทศ ต้องอ่อนโอนผ่อนปลนตลอดนะครับก็จะเป็นแบบนั้น ใช่ครับผมนะครับมันจะเป็นแบบลักษณะแบบนั้น FC ทำยังไงได้ รวบพ่อน้อง ไม่ใช่นะครับรวบคนละคนนะ <laughs> พ่อน้องเด็ก10 ขวบนะ เด็ก10 ขวบอยู่ที่ชลบุรีนะครับ FC คนลาวไม่ค่อยมีเรื่องกับไทย ก็มีนิดหน่อยแต่ไม่เยอะ มีเหมือนกันแต่ก็น้อย ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ถ้าฝั่งลาวเนี่ยลาวมันก็เหมือนพี่น้องกันนะ คุยเข้าใจกันง่ายหน่อย ก็คุยเข้าใจกันได้อยู่นะ พูดคุยเข้าใจถึงเขาจะระบบการปกครองมันต่างกันนะแต่เขาก็คุย กันได้อยู่ ใช่ไหม พูดคุยทักทายกันได้อยู่แต่ เขาก็อยู่ในโซนของเขาเขาก็ไม่ค่อยมีปัญหาเขาไม่ได้สร้างปัญหาไง ส่วนมากที่สองประเทศนั้นนะ เราไม่ค่อยสร้างหรอกเขามาสร้างเราก่อน เขามาทำอะไรก็แล้วแต่ทำให้เราเกิดปัญหาตลอดเราถึงออกตัวขึ้นมา ถ้าอยู่อย่างประเทศลาวอย่างเงี้ย ต่างคนต่างอยู่กันแบบสุขสงบไหมไม่ค่อยมีปัญหาเพราะอะไรอ่ะ เขาไม่ค่อยสร้างปัญหาไง ถ้าอย่างคุณค้าของเถื่อนข้ามไปข้ามมาอันนี้ก็จับก็เป็นรายบุคคลไปไม่เกี่ยวกับระบบไม่เกี่ยวกับประเทศ ไม่ได้กระทบกระเทือนกับระดับ ใน ผู้ปกครองประเทศ แต่ไอ้พวกนั้นไม่ใช่ไง FC ไม่ใช่ไงพวกนั้นมันกระทบกระเทือนระดับประเทศทั้งนั้นเลยที่มันทำอยู่เนี่ย ภาพรวมกระทบกระเทือนทั้งนั้นยิ่งเขมรยิ่งกระทบกระเทือนมากเลยเพราะอะไรมันก็จะเอาหมดอ่ะ เดี๋ยวก็มีเรื่องตรงนั้นมีเรื่อง ตรงนี้ กระทบกระเทือนไหมกระทบกระเทือนแน่นอนนะครับ ถ้ามันจะเอาของไปอ่ะ ก็มีบ้างมันก็มีบ้าง มีบ้างแต่มันก็ไม่ได้เยอะมันก็ไม่กระทบกระเทือนมากมายไงมีมันก็เคยแซะเคยอะไรมีบ้างแต่ก็ไม่เยอะ มีแต่ก็ไม่กระทบกระเทือนถึงระดับผู้ปกครองประเทศ แต่ทางฝั่งนี้มันไม่ใช่ไงกระเทือนแน่นอน จะเอาวัดอย่างเงี้ย จะเอาเรือที่อย่างเงี้ย ก็ดูสิมันทำอย่างนั้นมันก็เหมือนว่าเขาอยู่เฉยๆแย่รังแตนเอาง่ายๆนะรังแตนอยู่เฉยๆมันก็ไปแย่ให้มันคุ ให้มันต่อยให้มันโหด แล้วมันก็จะไปฟ้อง มันก็จะไปฟ้อง ชาวโลกว่าเนี่ยถูกรังแกนู่นนี่นั่น แต่มันเป็นคนเริ่มก่อนทั้งนั้น FC มันเป็นคนเริ่มทั้งนั้นเลยเรื่องราวต่างๆเนี่ย มันเป็นซะอย่างเงี้ย ไม่เข้าใจเหมือนกัน ใช่มันจะเป็นอย่างนั้น แต่ตอนนี้นะ FC นะ ไอ้ทำที่เราทำให้เราปวดหัวมากที่สุดคืออะไรรู้เปล่า นะ สองประเทศนี้ก็ยังเข้าใจได้นะครับ แต่อีกประเทศหนึ่งเนี่ย มันทำให้เราปวดหัวเยอะมากก็คือ ประเทศจีน สีเทานี่แหละ ทำให้เราปวดหัวมาก เพราะประเทศมันใหญ่แล้วก็ประเทศมันมีประชากรเยอะมาก นะมันก็ควบคุมประชากรมันไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมประชากรมันเยอะ มันก็มีทั้งคนดีคนไม่ดีนี่แหละแล้วมาไอ้คนที่มันหนีจากประเทศมันมาเนี่ยเพราะว่ามันอยู่ไม่ได้ไงไอ้ที่มันทำธุรกรรมเกี่ยวด้านสีเทาเนี่ยทำนู่นทำนี่เพราะว่าประเทศเขาเนี่ยเป็นประเทศที่เอาจริงเอาจังนะครับ ทุจริตหรือทำความผิดกฎหมายเนี่ยเขาเอาจริงเลยแล้วเขาก็เล่นงานจริง ลงโทษหนักเลย มันถึงหนีมา ปักหลักอยู่ข้างๆชายแดนไทยเนี่ยแล้วก็มาสร้างบารมีนะครับมาลงทุนก็มันเอาเงินสีเทามาลงไงไอ้พวกนี้เนี่ยมันแสบ ขนาดเขาตามล่ามาจากประเทศของเขาเองเนี่ยเขายังล่ามันไม่ได้เลย มันมีทุนเยอะ เป็นมาเฟียเอาง่ายๆ อ้าวมันตั้งหัวข้อนึงว่าเรื่องจริงนะ <laughs> ไม่ใช่มีหัวข้อแล้วเราหาข้อมูลไม่ได้ไม่ใช่เรามีหัวข้อเราก็พูดได้เรื่องหัวข้อเรา รายละเอียดแล้วก็มีอยู่ ก็ตามนั้นนะโอ๊ตเชียงใหม่นะครับตามนั้นนะครับ ก็พ่อน้องที่เขาอยู่ชลบุรีไงตอนนี้เขาโดนรวบไปแล้วโดนจับไปแล้วตอนนี้เขากำลังสอบ อย่างเคร่งเลยสอบเข้มเลย ตอนนี้แม่เขาก็ออกรายการไอ้เนี่ยถกไม่เถียงอยู่ FC ตอนนี้เลยนะ กำลังออกรายการอยู่นะ กำลังจี้ถามอยู่จี้ถามเลยแล้วก็ เห็นทนายป้าเกียวด้วย <laughs> ทนายป้าเกียว ใช่ไหม ก็คนไทยเขาดูพวก YouTube เยอะอยู่แล้ว FC ถ้าเขาอวยเขาอะไรเนี่ยเขาก็จะมีคนเข้ามาดู มีคนเข้ามาสนับสนุนเขา เขาก็อวยสิเขาอวยได้ตังค์อะนะ อวยได้ตังค์มันก็ต้องไม่มีปัญหา ถูกต้องอย่างนั้นแหละ เขาอยู่ไม่ได้เดี๋ยวเขาทำความผิดเขาจะอยู่ได้ไง เพราะว่าพวกนั้นกฎหมายมันก็แรงอยู่นะกฎหมายคอมมิวนิสต์เนี่ย กฎหมายนี่เขาเด็ดขาดนะขนาด นักการเมืองอ่ะถ้าเขารู้นะครับ ถ้าเขารู้ว่า ทุจริตเนี่ย ถ้าเขาสอบเจอเนี่ยเขายึดหมดเลยนะแล้วก็ติดคุกหัวโตเลยนะไม่มีการอ่อน ผ่อนผันใดทั้งสิ้นสสของเขาเนี่ย ถ้าเขารู้ว่า ทุจริตเนี่ย โกง พูดง่ายๆว่า โกงงบประมาณโกงอะไรเนี่ยโดนหมดโดนหนักด้วย พ่อน้องไหนโดนนะครับพ่อน้องที่อยู่ชลบุรีไง ชลบุรีตอนนี้ที่มีข่าวอยู่ตอนนี้เลยเนี่ยนะสดๆเนี่ย กำลังติดตามอยู่เนี่ยนะครับ เห็นหัวข้อพ่อน้องโดนรวบ ใครครับ <laughs> คุณมนตรีตกใจ พ่อน้องที่อยู่ชลบุรีไงโดนรวบแล้วตอนนี้โดนวันนี้ด้วยนะ โดนรวบวันนี้ตอนเนี้ย แม่เขากำลังออกรายการอยู่ นะครับตอนแรกก็จะไปออกทั้งคู่แหละแต่พ่อเขาโดนหมายจับก่อนตอนเช้าแอดว่าจะขึ้นหัวข้อ ว่าโดนหมายจับแล้วนะแต่อย่างว่าแหละนะครับแอดก็เลยไม่ได้ขึ้น นะ ก็กล่าวว่าจะขึ้นหัวข้อแล้วนะเพราะว่าเมื่อเช้านี้ออกหมายจับ ตอนบ่ายๆโดนจับไปแล้วนะครับ นี่แหละนะครับ FC ใช่ครับผมน้อง10 ขวบใช่ใช่นะครับ เป็นอะไรที่ สลดใจมากนะบอกตรงนะครับ เราไม่อยากไปเล่ารายละเอียดมากเลยเนี่ย กฎหมายไทยอ่อนใช่ไหม คนไทยอ่อนเหรอพม่ากับกัมพูชาก็เลยมาแย่ง มันเป็นเรื่องปกตินะ ก็คือเราไม่อยากจะไปทำอะไรให้มันรุนแรงก็คือมันจะทำให้ ไปกระทบกระเทือน ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ <laughs> มันยังมีเหลือนะความสัมพันธ์เนี่ยนะ ยังมีเหลืออยู่นะความสัมพันธ์เนี่ย แปลกไหม ยังมีเหลืออยู่ความสัมพันธ์นะครับ คุณเชตวันพ่อน้องไหนนะ พ่อน้องที่อยู่ชลบุรีไง ตอนนี้โดนจับไปแล้ว โดนสอบอยู่ตอนนี้ แต่แอดว่าไม่นานหรอก ภายในวันสองวันนี้รู้เรื่อง เรื่องพวกนี้ไม่ได้สลับซับซ้อนอะไร ลูกเขาก็ปกป้องนะ ลูกเขาก็พูดไปทางอื่น แต่โกหกได้ไม่นานหรอก แอดกล้าเชื่อได้ เพราะผู้ชาย3คนมันไม่มีแล้วไง ไม่มีตัวตนเลย หาตัวตนผู้ชาย3คนไม่มี คราวนี้ก็เหลือใครนะ เดี๋ยวก็ดูกันต่อไปนะ ตอนนี้เขายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะ พ่อน้องนั่นแหละ 10 ขวบนั่นแหละ นะครับ เมียเขาเข้าข้างผัว ใช่ น่าจะเป็นอย่างนั้นเข้าข้างผัว เขาพูดเนี่ย เขาบอกเขาไม่เชื่อ เขาเชื่อผู้ชาย3คนว่ากระทำน้องเขา ฟังแล้วมันไม่มีผู้ชาย3คนแล้วจะไปเชื่อใครได้อะถูกไหมล่ะ ผู้ชาย3คนมันไม่มี เขาเช็คดูแล้วมันไม่มีใคร ถ้ามันมีกล้องวงจรปิดใกล้ๆโรงเรียนนะครับ มันก็จะบอกฟ้องอยู่แล้วว่า ผู้ชาย3คนนั้นคือใคร ใช่ไหม โอ้เขาก็สร้างเนียนเหมือนกันแหละนะ เขาก็สร้างไทม์ไลน์เนียนเหมือนกันนะ มีการ ไป นะครับ ไปสัมภาษณ์น้องเขาที่กำลังป่วยนะครับ แล้วแม่เขาพูดมาคำหนึ่งนะครับ เขาถามว่าระหว่างตัวเขา นะครับ ระหว่างเขา ผัวเขากับน้องเนี่ย คุณให้ความสำคัญใครมาก นะเขาให้ความสำคัญใครรู้ป่ะเขาให้ความสำคัญก็คือตัวเขา แล้วก็สามีเขาแล้วก็ความสำคัญน้องเขาเป็นอันดับสุดท้าย <laughs> คนในรายการเขาบอกโอ้โห เขากำลังอยู่ ICU เนี่ยนะคุณให้ความสำคัญตัวคุณเองมากที่สุดเหรอ ให้ความสำคัญสามีเป็นรองอันดับ2เหรอ ให้สำคัญลูกคุณเป็นอันดับ3เหรอ อย่างเงี้ย ซึ่งมันไม่ถูกไม่ควรจริงๆมันต้องให้ความสำคัญลูก เจ็บขนาดนั้นน่ะ ถูกไหมล่ะยังไงเราก็ต้องให้ความสำคัญลูกเป็นมาที่หนึ่ง เราเห็นพ่อแม่นะถ้าคนเราเป็นพ่อแม่คนเนี่ย เห็นลูกเจ็บป่วย พ่อแม่ถ้าพ่อแม่เจ็บแทนได้ใช่ไหม พ่อแม่ก็จะเจ็บ พูด